ข่าวดีวันที่ เก้า เมษายนนี้ รัฐแจกเงินสดให้อีก หนึ่งพัน บาท สามารถกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้ เงินอะไรฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะ ที่ในวันที่ เก้า เมษายนนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะก็จะทำการแจกเงินให้อีกคนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้เลยนะคะ ซึ่งก็จะได้รับเฉพาะคนกลุ่มนี้เท่านั้นนะคะ ส่วนจะเป็นเงินอะไร และใครมีสิทธิ์ได้รับบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันเลยนะคะ ซึ่งทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนพิการก็ได้รายงานข่าวนะคะว่าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา คนพิการก็จะได้เบี้ยคนพิการเพิ่มขึ้นจากเดิม แปดร้อย บาท เป็นจำนวน หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ ก็จะให้เฉพาะคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามพันหกสิบห้า รายนะคะ และก็เด็กพิการทั่วประเทศที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีอีกจำนวน หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันสามสิบสอง รายนะคะรวมทั้งสิ้นก็จะมีอยู่จำนวนทั้งหมด หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นเก้าพันเก้าสิบเจ็ด รายนะคะ ซึ่งการปรับเบี้ยดังกล่าวนะคะ ก็ถือว่าเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันที่ค่าครองชีพต่างๆเพิ่มสูงขึ้นนะคะ อีกทั้งก็ยังเป็นการแบ่งเบาภาระของคนพิการและก็ช่วยยกระดับชีวิตให้ดีขึ้นด้วยนะคะสำหรับรายละเอียดการจ่ายเบี้ยความพิการนะคะในวันที่ เก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะ คนพิการที่จะได้รับเงิน หนึ่งพัน บาทนะคะ ในวันที่ เก้า นะคะ นั่นก็คือคนพิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยความพิการจากอปท.จำนวน หนึ่งพัน บาทต่อเดือนนะคะ ส่วนผู้พิการที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะในวันที่ เก้า เมษายนนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยความพิการจากอปท.จำนวน แปดร้อย บาทนะคะ และก็จะไปเพิ่มให้ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนอีกจำนวน สองร้อย บาทนะคะ ประมาณวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะคะ รวมแล้วนะคะ คนพิการที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทเช่นกันนะคะส่วนผู้พิการที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะ แต่ว่าไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนนะคะ ก็จะได้รับเบี้ยความพิการจากอปท.จำนวน แปดร้อย บาทต่อเดือนเท่าเดิมนะคะ นี่นะคะก็คือข่าวดีนะคะ ที่ในวันที่ เก้า เมษายนนี้นะคะ ทางรัฐบาลนะคะ ก็จะทำการโอนเงินเบี้ยความพิการให้กับผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ จำนวนคนละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะกดออกมาเป็นเงินสดใช้ได้นะคะ ส่วนผู้พิการกลุ่มอื่นๆนะคะ ก็จะได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาทเท่าเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ